FWD ประกันชีวิต รุกหนักอย่างต่อเนื่องกับกลยุทธ์ Brand Experience ผ่าน music กับกิจกรรม FWD Music Live Fest ซึ่งระเบิดความมันกันแบบจัดเต็มมา 3 วันแล้ว และยังคงมันกันต่อเนื่องในวันที่ 4 กับสาวส้มมารี ที่ถึงแม้ฝนจะกระหน่ำตกลงมาตั้งแต่ช่วงเย็น แต่ทั้งศิลปินและแฟนๆ ต่างก็สู้ไม่ถอย
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้กับใจ แบบนี้ก็ไม่เอาแค่เธอมา fly away fly away
ก่อนจะมามันกันต่อกับหนุ่มเสียงดี AtomChanakan ที่เรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆ ไม่หยุด ก่อนจะปิดท้ายกันด้วยหนุ่มๆ วง COCKTAIL ที่ขนเพลงฮิตมาให้ฟังกันแบบเต็มอิ่มณลานอัฒจันทร์สยามสแควร์วัน
ฉันมีเธอจะเป็นคนสอง จะ มั่นคงเสมอไป ไม่เคย ไกลกัน เธอไม่เคยเข้าใจ พูดจะฟังฉันไม่อยากจะทำให้เธอคืนย้อนกลับมาเหมือนเดิม
<laughs>